ตรงก็ย่อมมีข้อดีอะ
ก็ไม่เห็นข้อดีอะไรเลยอะเหมือนกับตอนเนี้ยข้าทำให้นางโกรธแล้ว
ผู้หญิงโกรธบางครั้งก็ไม่โกรธจริงๆ เจ้าพูดจาไม่ปลิ้นปล้อน เป็นคู่รักไม่ได้ แต่เป็นสามีที่ดีได้ เพราะมั่นคงดี ข้าพูดถูกต้องเปล่า
ถูกหรือผิดก็ช่างเถอะแต่ผู้หญิงไม่คิดอย่างนั้นน่ะ
ผู้หญิงคิดอย่างนี้แหละนะ อย่าง30กระบี่มีแต่คุณหนูเหมยที่ทำกับเขาแบบนี้ ผู้หญิงคนอื่นไม่หรอกเพราะไม่มีความมั่นคง
ท่านต้องการจะพูดอะไรแน่
คือพูดแล้วก็แค่นั้นนะเจ้าไม่กล้าทำนี่นะพักฟื้นให้สบายใจนะพอมีข่าวของ30กระบี่แล้วข้าจะให้คนมาบอกดีปะ
จะบอกเขายังไงอะ
ก็รอคอยคนชื่อเจ้าคอมมาแด้ ง่ายหมดไปวันไม่ได้เนื้อได้หนัง
เจ้าต้องการอะไรฮะ2 วันมาเนี่ยตามข้าไปตังเมเลยไม่ยอมพูดยอมจาสักคำหนึ่ง
คุ้มครองเจ้าไง
โอ้ยแค่นี้ก็ไม่เข้าใจนะวันก่อนเขาทำให้นางโกรธเขาอยากจะขอโทษกันนางแต่ว่าเขาพูดไม่เป็นกลัวเปิดปากทำให้นางโกรธอีกนะถ้าหากว่าแหวะใจเขาออกนะจะต้องมีข้อความขอโทษนางต่างๆนานาอยู่ในหัวใจนะอยู่กับคนแบบนี้มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยแต่ดีตรงที่เขาซื่อสัตย์ภักดีจะไม่มีบ้านเล็กบ้านใหญ่คนเราไม่ต้องได้แบบนี้สิเอาไงอีกเล่าฮะ มาแล้ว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 
เอาเหล้าขาวให้หาย
ได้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 คอมมาเลยใช่
นี่
ไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อย
นี่ คนนั้นเป็นใครฮะ
อ้าว ก็เจ้าคอมมาแล้วเขาส่งข่าวมาดูซิลูกไข่เต่าว่าไงบ้างอ่านดู
เขาบอกว่าไม่นานจะมีข่าวให้เราอดทนรอไปก่อน
อย่านะ
แอบรักเขามาหรือเปล่านะฮะแอบชอบเขาไหมบอกมาสิบอกมานะ
ไม่คุณใหญ่
ไม่ใช่คุณหนูใหญ่นะแต่บอกคุณหนูใหญ่ที่รักก็บอกมาสิบอกมานะ
ที่รักเขาไม่ได้รักเจ้านานแล้วนะไม่ได้รักไม่ได้รัก
ฮะไม่ได้รักเขาเหรอ
เจ้าไงอีกแล้วฮะเขาบอกแล้วไม่รักอะทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ
นี่จะพอสักทีนะอย่ามาแตะต้องเขานะเขาไม่ชอบเจ้าเลยนะจะบอกให้
อย่าจ่อหน้าผากเขานะ
เขาพอใจจะจ่อหน้าผากเจ้านี่จะทำไม
ข้าสาบานไว้ต่อไปห้ามจ่อหน้าผากกันอีกนะแน่จริงลองทำดูสิ
พอใจเขาจะจ่อเขาจะจ่อเขาจะจ่อ
อย่านะ
นี่แหละ
หยุดนะ
นี่แหละ
บอกว่าอย่า
นี่แหละ
อย่านะอย่าพูดอีกนะหยุดพูดสักที
นี่แหละ ชอบเจ้า
หยุดพูด
นี่เขาไม่ชอบเจ้า เจ้าฝันอะไรอ่ะ
ข้าฝันถูกคนปฏิเสธไม่ให้รักเออ แล้วจะฝันอะไรอ่ะ